สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
วันนี้มาพบกับพวกเรา เราทำคุณ
เราทำคุณดู
นะครับผม
อ่าวันนี้เรานะครับทีม A นะครับอเวนเจอร์นะครับ
ครับ
เรามี
อ่า
ทีมเวนเจอร์
เกม มีเกมมาให้เล่น อ่า ไม่ไม่เชิงให้เราเล่น มันเป็นเกมที่แบบว่า
อ่า เป็นเกมคลายเครียดสนุกสนุก
คลายเครียดสนุกสนานนะครับ เวลาว่างนะครับ อยู่ในบนโชว์รูมเนาะเป็นการวาดรูปนะครับ
อ่า ใช่ อืม
อ่าหลังต่อหลังแล้วมาทายกันว่ารูปตั้งแต่รูปรูปต้นฉบับกับรูปท้ายสุดเนี่ยจะทายถูกกันไหม
ใช
อ่่าคนทำผิดนะครับ ไม่มีบทลงโทษนะครับ
อ่า
แต่เสียหน้าแน่นอน
ถ้าจะดูฝีมือการวาดของเราว่าเขาจะถ่าย
อ่า ใช่มาดูการการส่งต่อส่งสาร
เราจะดูความ อ่าว่าความสามัคคีของเราเนี่ยมันจะเหมือนกันหมดไหมนะครับ
อ่าว่าอยู่โชว์รูมเดียวกันเนี่ยมากันหลายปีแล้ว
อืม
ความคิดตรงกันไหม
อืม
อ่า
จะทายถูกไหมว่าวาดออกมาเป็นอะไร
ใช่ว่าเราจะทายถูกกันไหมโอเคครับ เดี๋ยวเราไปพบกับรูปภาพแรกกันเลยนะครับใช่
อะไร
หยุดเลยหยุดเลย
กดหยุดยังไง
คุณจะต้องเดินเข้ามา คุณต้องเดินเข้ามาที่จริงอ่ะ
กดหยุดตรง
ครับก็เดี๋ยวเราจะมาโอนน้อยออกนะครับ ว่าใครจะเป็นคนแรกคนที่สองคนที่สามแล้วก็คนทายคนสุดท้ายนะครับโอเค
ครับผม
คนแรกนะ คนแรกเป็นคนแรกเลยนะ
น้อยอ่ะโอ้น้อย
น้อยออกเอาน้อยออก
น้อย อ้า
อ้าว
ว
โอ้ยเยี่ยหนุ่มคนแรกเลยเยี่ยป้าน้อยออก
อ้าว
เอาละ
ใครจะทายครับ
โอ้น้อยออก
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอะไร
อะไรโอ้น้อยออก
เอาเอาเอากันไกลกันไกลกระดาษเอาใหม่เอาใหม่
เอาโอ้น้อยออกดีกว่าโอ้น้อยออกน้อย
อ่ะ ชุบอะไรกันแน่เนี่ย
เอา โอเคเอาเอานี้เอาอะไร
ทำไม โอ้ไฟยิงไฟยิงจะออก
อ่ะไปลูก
ชุบโอเค
ชุบเออ โอเคโอ๊ตคิวคนที่สี่
ตัวที่สี่ครับ
อ่าโอเคอันนี้คนที่สาม
อ่า อ่า
อ่าสรุปแล้วโอ๊ตจะเป็นคนทายนะครับ
ครับผม
อ่า
จินตนาจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ถูกต้องโอเคไป
ครับผมต้องครับ ยืนเลย
รูปแรกของเรานะคะ เป็นปริศนา เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะวาดออกมาใช่หรือเปล่า
โอเคครับ
อ่า
อืม
โอเค
ไปเริ่มกันเลยค่ะ
ไม่ได้พอ
อันนี้นะคะก็จะเป็นรูปแรกเลยปริศนารูปแรกมาเริ่มเลยค่ะ
โอเคไม่เอานะแป๊บนึงนะ อย่าพึ่งนะ ยังไม่ว่านะ
ทีละคนทีละคน
อืม
จอยก่อนใช่ไหมยังเอ้ยพี่หนุ่มพี่หนุ่มต้องรับสารมาแค่ครั้งเดียวดิพี่หนุ่มอย่ารับสารเยอะนะ
โอเค
โอเคพี่จอยเอาพี่จอย
เสร็จแล้ว เอ้ยพี่จอยเอ้ยใกล้เคียงใกล้เคียงเอ้ย เอาไปแล้วนะ
เฮ้ย
ไอ้โอ๊ต
เหี้ยอะไรวะ
เฮ้เอออะไรของมึงเนี่ย
เออ
เออเอาเอาเอา
เออ
เออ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 
เออ
มาได้อยู่
อะไรวะ
อ้าวคำตอบแรกคืออะไรคะ
ว่าเลย เอา
ไอโอ๊ตเนี่ยอะไรของมึง
อ่ะเดาเลยเอา
พึ่งพึ่งผีเสื้อกับพึ่งเนี่ยแหละ
คุณคิด
คำตอบสุดท้ายคือ
คุณคิดว่าคำตอบคืออะไรคะ
ผีเสื้อ
ผีเสื้อ อ่า คุณโหนงคำตอบคือ
ผิดครับเป็นหมู
นี่หมู
เอ้ยหมูเอาหมู
เฮ้ยพี่จอยไม่เหมือนเลยหนุ่ยเดี๋ยวนะ
ครับ
เดี๋ยวให้ดูให้ดูของทุกคนก่อน
มาดูครับ มาถ่ายมาถ่าย
เออเรียงเรียงเรียง
เอาคนแรกก่อนคนแรก
อันนี้หมูหมูหมูแรก
อันนี้
อันนี้
พี่หมู
มาเป็นแบบนี้
คนแรก
นะคะ
อันนี้หมู
หนึ่งอันนี้คือที่หนุ่มวาดมา
อ่า
อันนี้ที่วาดให้แบงค์
อันนี้รูปที่สอง เออ แล้วดูอันที่สาม
กลายเป็นเสือ
แล้วแล้วดูแล้วดูคำตอบ
ไอโอ๊ตอะไรเนี่ยโอ๊ตอะไร
คนอื่นเขาเขามาแนวเดียวกันหมดเลย
อ่า เดี๋ยวมาเจอคำถาม
พี่แบงค์อย่างเงี้ย
สลับตำแหน่งค่ะ สสลับตำแหน่งค่ะ
อ่ะทีนี้ก็
ผมไป
โอ๊ตไป
อ่า
อ่าแบงค์ไป
โอเคกระดาษกระดาษมา
เนี่ยเดี๋ยว
อ่า
วาดข้างล่าง
เรา ไปครับมาดูกันครับ
รูปต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะเป็นยังไง
นี่ไปแล้วใช่ไหมผ้าทิ้งก่อนเลยทิ้งทิ้งไปก่อนนะไม่เห็นที่ฝากชอบนี้
โอเค
เออถ่ายถ่ายไว้ อันนี้อันนี้โอเค
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่า
เอา
เออแอนแอนเด้อแอนเด้อ
เอาช้าๆนะแอนแอนนะแอนแอนนะ
โอ้เนาะอย่างวะ
เอาเอ้ยอะไรวะไม่เห็นรู้สึกเลย
เนี่ย รู้สึกว่าเอาอีกทีนึงอีกทีนึง
ไอ้ทีนี้อีกที
เนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่ไอ้สัตว์เร็วเกิน
เฮ้ยไม่ได้แล้วพี่หนุ่มโอเคพี่หนุ่มไป
อะไรวะไอ้เฮียไอ้เฮีย
เฮ้ยได้แล้ว
ว่าแมวหรือเปล่าวะไอ้เหี้ย
ไม่ได้ แล้ว
อะไรวะเนี่ย มันยึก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 ไม่วาดไม่ถูกเลย
ห้ามพูดห้ามพูด ห้ามพูดห้ามพูดครับห้ามพูด
เอ อ รู้สึก เอาแค่ที่รู้สึกแล้วก็จะมีเป็นเอาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เออมันต้อง
เออแล้ว
อันดับแรกอะกลมมาก่อนเลย
เออไปไม่ถูกเลย ยังไงดีวะ อ่าอ่ามีหนวดมีหนวด
เออ มีหนวดพี่จอยมีหนวด
เออแล้วก็มี เออหูแล้วกัน
จะตัดภาพมาที่คำตอบนะคะ
เห็นแค่เลยวะ
เอออะไรวะเส้นๆ
ไอ้จมูกปากเลยไม่มีเลยปากเลยจบยังพี่จอยจบยัง
จบก็ได้เดาเดา
จบครับพี่แบงค์
เออ
ตอบทีละคนนะตอบทีละคนนะ
เฮ้ย ไอหมูหมู
เฮ้ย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 
เออ
มีเขามีเขา
เออ
ห้ามพูดนะครับห้ามพูดนะครับห้ามพูดนะครับ
เออ
ตัวเอวหรือเปล่า
เออเนี่ยแฮร์รี่ปะเนี่ย
เอว
เออ นี่เรียบร้อย
อ่าคำคำตอบคุณแบงค์คิดว่าอะไรคะ
มั่นใจเปล่า
กระต่าย
กระต่าย
อย่าเพิ่ง
กระต่าย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกระต่ายไหนฟันน่ะ แล้วหูก็อะไรเนี่ย
ก็หูกระต่ายยาวๆเนี่ย ฟันเนี่ย
อ่ะ
คำตอบสุดอ่ะคำตอบสุดท้ายคือ
กระต่าย กระต่าย
อ่า
อ่ะพี่จอยว่าอะไร พี่จอยว่าอะไร
พี่จอยอะวาดออกมาได้แบบนี้เว้ย
แมวแมว
แบบนี้เว้ยเพราะว่ารู้สึกแค่นี้
โอ้ย แมวน้
ก็เลยคิดว่า
แล้วคุณจอยคุณจอยคิดว่าอะไร
เสือละกัน
ไม่อ่ะ
เสือ
เออ
อ่ะคุณหนุ่ม
แมวแมวแมว
คุณหนุ่มคิดว่าอะไรคะ
อ่ะลองดูพี่หนุ่ม
แมวแมว
อ่ะอ่ะพี่จอย
แมวคำตอบที่ถูกต้องคืออะไรคะคุณโอ๊ต
เฉลยเฉลยลิง
วาดอะไรอ่ะเออ
เอามาโชว์ เอามาโชว์ เอามาโชว์
ไม่ได้เหมือนไม่ได้
เอาไปโชว์
นี่ลิงครับลิงนี่ลิง
นี่ครับ นี่ครับ
ของผมเป็นลีลีแล้ว
นี่ครับ
ลิงครับ
สุดท้ายกลายเป็นกระต่าย
อ่า
ก็สาววงแรกนะแล้วก็มีวงสองนี่เป็นหัวใจนี่
แต่
ำมันเหมือนเขาตรงไหนว่าลิงกูเนี่ย
แต่ภาพที่เราให้วาดนะคะ
มีปะ
ไหนไปดูเอ้ยไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ครับ
อ่าเดี๋ยวต่อไปนะคะอ่า
อะไรอีกรูปอีกรูป
สลับตำแหน่งค่ะ
ไปไปเปลี่ยนกระดาษต้องไปเปลี่ยนกระดาษ
อ่าพี่จอคนแรก เป็นกระดาษเป็นกระดาษ
เดี๋ยวเราไปก่อน
แล้วก็มาถึงรูปที่สามนะครับ เราจะมาดูว่าผมจะเป็นคนเริ่มคนแรกแล้ว โอเค มา
ไหนดูรูป
นี่เอายังไง
โอ้โอ้โหบอกเลยว่าบันเทิง
เยอะเลย
เออ
เอาลึกๆเอา
ทีเดียวเลยนะ ทีเดียวนะ
เอาลึกๆ
โอเค
อ๋อเขายังไม่ว่าเก่งเก่งครับเอายังเอายังโอเคโอเคได้แล้ว
เรียบร้อยเยี่ยม
บอกเลยโคตรยากไอ้เหี้ยโคตรยาก
โอ้โห ตัวอะไรวะเยี่ยมเลยตัวอะไรอ่ะ
ไก่
เอา
มันมีไก่ด้วยเหรอเยี่ยม ตัวอะไรอ่ะ
ทุกคนชอบไปเที่ยว
ลองดูนะ
เดี๋ยวนี้น้องๆดังมาก
เฮ้ยแคนกินเว้ย
เชียร์เริ่มไม่ถูกเลยเดี๋ยว
โอ้เดี๋ยวดิ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ยาวเอาเอายาวๆไว้ก่อน อีกรอบนะ อีกรอบนะ อย่างนี้นะพี่หนุ่มนะ แล้วก็ ต้องมีหูแหละอะ
อ่าหู
ไม่พูดห้าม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 พูดอืมเฮ้ยแต่ตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันจะเป็นอย่างนี้เว้ย อย่างนี้รอบๆอย่างนี้อย่างนี้
อ๋อ
อย่างนี้อย่างนี้รอบๆรอบๆมันมีตรงนี้ด้วยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อ๋อ
อืมอืมเอ๊ะ
นี่
อ่ะคนสุดท้ายค่ะ คิดว่าคุณคิดว่าเป็นสัตว์อะไรคะ
ฮะเหมือนไหม
เออ
ก็เห็นอะไร
เออ รู้แต่มีหยึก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 
อ่าค่ะ
เอาเดานะคะ ก็จะมีเป็นอย่างนี้
อ่า
แล้วก็เป็นหยึกหยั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 ก
เอ้ยคล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆไข่ดาว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเป็นสัตว์เป็นสัตว์มันคือตัวอะไรวะ
คุณคิดว่าอะไรคะคำตอบ
เฮ้ย
ถ้าเป็นฟูฟูอย่างนี้ก็ อูดเอ้ยสิงโต
สิงโต
สิงโต
คุณคิดว่าเป็นอะไรคะ
สิงโตครับนี่
เฮ้ย
สิงโต
สิงโต คุณโอคิดว่าอะไรคะ
เฮ้ยอันที่แรกก็ถ้าเราเขาไม่สิงโตดิ
คำตอบของคุณแบงค์คือ
นกฮูกนกฮูก
อะไรอ่ะ
แพะ
แฮะไอ้เนี่ย
แก
อ่ะภาพภาพที่เราให้วาดนะคะ ก็จะเป็นภาพนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเฉลยตอนจบนะคะ
เออโอเครูปสุดท้าย
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรูปสุดท้ายกัน อ่า
ใหญ่ไปหน่อย
ไอ้เนี่ยว่าข้างล่างว่าข้างล่าง
อ่ะขอดูรูปอีกหน่อยค่ะดูอันนี้เป็นแกะของทุก
แกะ
อันนี้คือต้นฉบับ
คนนะคะ
นี่
คนแกะของทุกคนนะคะ
ดูแกะอะไรเนี่ย
นี่นะคะ นี่นะคะ
อ่าเดี๋ยวมาดูของจอยนะคะ รูปสุดท้าย <laughs> จะมาดูกันว่าทายถูกไหมนี่ อันนี้นะ โอเค
มาเริ่มกันเลยค่ะ
เราเริ่มกันเลย
ลึกๆขอลึกๆลึกๆเลย
เอายังเอายัง
โอ้ยใกล้แล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
อ่า คนต่อไปค่ะ
เรือบอกนะเรือบอก
เออเอาหนึ่งสองสามเริ่ม โอเค
โอ้แต่โอ้ใช่ใช่
นี่ง่ายมากนะ โอ้โห
เรียบร้อย เรียบร้อย เออ
อ่า คุณโอ๊ตแล้วค่ะ คุณโอ๊ต
เหมือนด้วยโอ๊ต
เออ ไอโอ๊ตกูอ่ะบอกเลยว่าเนียนมาก
ไม่แล้ว
กูมั่นใจ กูมั่นใจด้วย
อีมไม่แล้วทำไมมันเยอะจังวะ
เออ เออ
รายละเอียดมันเยอะ
เออ
อืม
ตัวอะไรวะ
กูรู้เลยไอ้เหี้ยคนผิดจะเป็นใครเนี่ย
เอายังกลมๆอีกแล้วกลมๆอีกแล้วกลมตลอดครับผม
เนี่ยมันมีอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
เออ
เออ
นี่เอา
แล้วก็ มันยังไม่มาไอตัวเนี้ยมันต้องมาตาเนี้ยตาเนี้ย เนี่ย เนี่ยเอามันต้องมาเนี่ย
อ่า
เออเออเออเหี้ยได้อยู่ได้อยู่
ทำไมต่อ
เออ
อันนี้ตัวอะไรคะ
เนี่ยก็มันขีดขีดๆอย่างเงี้ย
อ่า คุณหนุ่มคิดว่า
ไอ้เหี้ยแมงกะพรุนปะเนี่ย
คุณหนุ่มคิดว่าเป็นอะเป็นตัวอะไรคะ
แมวอ่ะ
แมว
เออ
ไอ้เหี้ยเป็น
อ่าเดี๋ยวขอดูแมวทุกคนหน่อยค่ะ
มันผมเอาผมว่ามันไม่ใช่แมวมันต้องเป็นเสือเนี่ยเห็น
เนี่ย
เสือ
ไหม
อันนี้เรา
อ่ะอ่ะคุณหนุ่ม คุณหนุ่มเอาอะไร
แมวแมว
อ่ะ คุณโอ๊ตเอาอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเนี่ยคล้ายๆเลย เมื่อกี้มันขีดขีดๆอะไรไม่รู้บนหัวเนี่ย
แล้วจะ ไม่แล้วจะไปทำปากมันอย่างนี้ทำไมเนี่ยไอ้เราว่าอะไรวะยกยกยก
เอออะไรอะไร
อ่ะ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 คำตอบค่ะ
แมว
แมวคุณโอ๊ต
เสือ
เสือ อ่ะขอดูเสือคุณโอ๊ตหน่อยขอฟิลเสือ
นี่เสือ
เออ
ค่ะ คุณ
แมวแมวเออ
อ่ะ
พี่จอย
แมวมันแมวเออไอ้โอ๊ต
แมว เอ อ อ่ะ
คนผิดไอ้เหี้ย
นี่นะคะคำตอบคำตอบ
ขีดอ่ะ
คนที่ตอบผิดก็จะมีแค่คุณโอ๊ตคนเดียว
อ้าวแล้วที่ผ่านมาคือไม่นับกันเลย
นะคะ
คือที่ผ่านมาเนี่ย คือผิดทุกคนเลยนะ
อืม
โอเค
โอเคคลิปของเราก็ประมาณนี้
ก็
ครับผมอ๋อ
อ่า
ใครที่สนใจเนาะชอบดูเนี่ยเอาไปเล่นตามมาได้นะครับ
อ่า เป็นเกมสนุกสนุก
เล่นกับเล่นกับลูกเล่นกับหลานเล่นได้นะอันนี้
ใช่ครับ คนในครอบครัวเนาะช่วงนี้ก็
แต่แมวน่ารักนะ
ฝึกฝึกจินตนาการได้นะครับ
ใช่ครับ
เป็นฝึกจินตนาการ
มันจะทำให้เรารู้ว่าตอนเด็กๆเราตั้งใจเรียนศิลปะแค่ไหน
แล้วดู skill การวาดของเราแล้ว
ครับผม ครับ อันนี้แพะนะครับ แพะแพะ
เฟอร์บี้ รู้จักไหมเฟอร์
โอเค ถ้างั้นก็ฝากทุกคนนะครับติดตามช่องของเราด้วยนะครับ
ได้
เราทำคุณดูนะครับผม
อ่า กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ
ครับผมแล้วก็จะมีกิจกรรมอะไรมาให้เล่นอีกก็ติดตามกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ